โรงเรียนบ้านไพ ตั้งอยู่ที่บ้านไผ่ หมู่สอง ตำบลขามเฒ่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา นำโดยผู้อำนวยการศักดิ์ชัยสมพิมาย มีครูทั้งหมด ห้า คน ครูอัตราจ้าง ห้า คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คน ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงป หก บนพื้นที่ สิบสาม ไร่สองงาน การพัฒนาและใช้หลักสูตรสถานศึกษา และการเตรียมความพร้อมใช้หลักสูตรสมรรถนะเพื่อผู้เรียนมีทักษะตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทางโรงเรียนบ้านไผ่ได้ประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจากผลการประเมินระดับชาติ มีมติร่วมกันในการจัดทำโครงการสอนเสริมประสบการณ์พิเศษ เพื่อเพิ่มศักยภาพนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในรายวิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยไม่นำมาคิดคะแนน และระดับผลการเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ทำให้ผลการสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ สี่ ปีซ้อน การจัดกิจกรรมที่สนับสนุนการเรียนการสอน ที่พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่าน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ให้นักเรียนทำใบงาน แบบฝึกหัด เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเลขเป็น มีการทดสอบการอ่านการเขียน เพื่อจัดกลุ่มเด็กอ่อน ปานกลาง เก่ง และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็ก ให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย จากการนำสื่อการเรียนการสอนของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการฝึกฝนในการอ่านเพิ่มขึ้น จากข้อมูลรายงานอ่านออกเขียนได้ ทำคะแนนอยู่ในขั้นดีขึ้น ในทุกระดับชั้น ทุกจำแนกประเภทการทดสอบ กิจกรรมการเรียนการสอนหลากหลาย ลักษณะการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์ และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน การสอนแบบการทดลอง เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีทางไกล ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที โดยที่ครูมีการเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ในการสอนตามแผนการสอนด้วย อุปกรณ์กล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ พร้อมใช้งานได้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการตาม ดี แอล ที วี และครูได้รับการฝึกอบรมในการติดตั้ง แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบในการใช้งาน ดี แอล ที วี จึงสามารถแก้ไขปัญหาระบบ ดี แอล ที วี ทั้งในโรงเรียนและที่อาศัยของนักเรียนได้ ภายใต้การเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาอย่างมีประสิทธิภาพ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยการนำผลการวัดและประเมินผลทั้งระดับโรงเรียนและระดับชาติมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย และมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีคุณภาพสูงขึ้น การนำผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต ปีการศึกษาที่ผ่านมา มาวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้วางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามาตรฐานและตัวชี้วัดไหน ที่คะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ จำเป็นต้องเร่งพัฒนา การประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยโรงเรียนต้องดำเนินการประกันคุณภาพภายใน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง มีนโยบายให้โรงเรียนทำห้องเรียนคุณภาพ ทางโรงเรียนได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่เครื่องเล่นสำหรับเด็กนักเรียน มีการจัดตกแต่งชั้นเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน พร้อมใช้งาน สะอาดร่มรื่น